สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ahbout Channel ครับ โอเคพบกับผมอะนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่เมกาบางนานะครับวันนี้จะพามากินร้าน Sushiro นะร้านนี้เขาก็น่าจะเปิดได้ประมาณ1 ปีละแต่ว่าเขาเพิ่งมาเปิดสาขาที่ เมกาบางนานะครับใกล้ๆบ้านนะครับก็เลย จะมาลองกินดูนะผมก็ยังไม่เคยกินนะว่าเป็นยังไงนะครับผมเป็นซูชิสายพานเจ้าดังมาจากญี่ปุ่นนะครับผม ที่สำคัญมีโปรโมชั่นโอโทโร่40 บาทด้วยนะครับเป็นยังไงก็ฝากไปติดตามกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมหาร้านก่อนนะเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆอีเกียนะครับ อ่ะพร้อมแล้วไป นี่อยู่ใกล้ๆอีเกียจริงๆนะเงยหน้าขึ้นมาเจอเลยนะเมื่อกี้ที่อัดคลิปเปิดนะก็ ออกประตูอีเกียมาแล้วก็เจอเลยเนี่ยขึ้นบันไดได้เลยนะครับ sushiro โอเคนี่ โอเคเข้ามาที่โต๊ะแล้วนะกระทึกคึกโครมมากนะไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับเขามาที่โต๊ะเขาก็จะเสิร์ฟมีการ์ด ชำระเงินนะแล้วก็แก้วน้ำ อันนี้เป็น ซอสกับช้อน นะครับ แล้วก็มีชุดโชยุชุดโชยุ อ๋อขิงดองโอเค แล้วมาสั่งอาหารกันนะเราสั่งผ่านแท็บเล็ต นี่อันนี้ก็จะเป็นซูชิแนะนำโอโทโร่40 บาท อ๋อนี่แล้วมันก็จะมาขึ้นนี่อูนี่ชื่อเสียงโด่งดังมากเดี๋ยวจะลองสั่งมาหนึ่งอันโอเค เมนูแนะนำช่วงนี้มี5 หน้า อ๋อก็จะเป็นเมนูโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับ เอามาแก้ม คาสึโอโทระ อันนี้ด้วย แก้มย่างซอสโอละ20ข้ามก่อนโอเค อันนี้เป็นแบบย่างนะเมื่อกี้ผม สั่งเป็นแบบดิบอ่ะมา อ๋อโอเคเขามีจำกัดจำนวนสั่งออเดอร์ด้วยอาจจะต้องสั่งใหม่ โอเค อ่ะโอเคสั่งก่อน อ่ะเดี๋ยวมันจะมาด้านบนนะครับ อ๋ออันนี้เป็นเมนูนิกิริ โอโทโร่ครับพิเศษ ไม่เป็นไรลองดูทีละอย่างแล้วกันค่อยๆสั่ง มากุโร่อันนี้เป็นโล มีอุด้งด้วย ก็ทานเล่น ของทานเล่น เทมปุระรวม ของหวานเครื่องดื่มโอ้ไอติมหมด มีเค้ก โอเค ค่อยๆลองกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่มันจะไหลมามันก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับเราก็เลือกดูได้เลยว่าจะเอาอะไร อันนี้เป็นผงชานะครับผงชาเขียวนะ โอเคก่อน อ๋อนี่มาแล้วมันก็จะมีเสียง ดึงดึงดึงนี่อันนี้คือคาซึโอะโทโร่ อีกจานหนึ่งมาแล้ว นี่เป็นอูนินี่ อันนี้หยิบมาจากสายพานนะเป็นท้องปลามาไดนะ นี่เป็นโอโทโร่นะ40 บาทโปรโมชั่น นี่ก็เป็น ส่วนแก้ม มา นี่กุ้งสด นี่จะเป็นซอสหวานนะครับ จะเป็นโชยุใส่โชยุก่อน ตัวแก้มโปรโมชั่นเดือนนี้ แก้มโอโทโร่ ก็มีความหนึบๆเอ็นๆนิดนึงนะไม่ได้ละลายมากเดี๋ยวลองเทียบกับโอโทโร่วันนี้
40,000ยังไม่ออกก็ของขึ้น40,000
โอโทโร่ก็คือดีนะ40 บาทนะ ดีอยู่ดีอยู่ มาปลาคาซึโอโทระอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นเดือนนี้เหมือนกัน มีกรอบเปรี้ยวนิดนึงนะแล้วมี กระเทียมสับตัดรส ลองจิ้มก่อน แต่หลังๆก็จะ ได้รสชาติออก กลิ่นคาวปลานิดๆนะครับแต่ว่าไม่ได้แย่ ลองจิ้มดูบ้าง กินกับซอสก็จะอร่อย ท้องปลามาไดกินเปล่าๆก่อน อันนี้ไม่เคยกิน อร่อยไม่คาวมาก จิ้มดู ปลาเนื้อขาวก็จะไม่ได้เข้มข้นมากนะครับก็จะรสชาติอ่อนๆมาจิ้มโชยุก็จะ อร่อยเลย กุ้งเด้งหนึบมากนะ จิ้มโชยุ
ไม่กินไม่มีกินหอย เคยกิน
โอตาเตะอันนี้ก็ไม่ได้ ใหญ่มากนะ พอดีพอดี
ก่อนนี้
นี่ประมาณนี้ อร่อยอร่อย โอตาเตะดีนะโอ้ยลืมถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อน
อันนี้ไม่ใช่ลังเล
หอยโฮตาเตะอร่อยนะครับ ดีดีดี มาอันนี้ อูนินะขึ้นชื่อเลยชามากนะถ้าขึ้นชื่อเรื่องอะไรก็ ลองไปอ่านในคอมเมนต์ดูนะครับนะเดี๋ยวผม มาลองมาไหนๆเราก็ต้อง ลองว่าจะเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า คำไม่ใหญ่มาก ก็มีกลิ่นนะมีกลิ่นนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้แบบ ถ้าใครที่ไม่เคยกินอาจจะไม่ชอบรสชาตินี้นะครับ ก็ถือว่า ยังไงเดียว ก็โอเคนะพอได้นะครับแต่ว่ามันก็มีกลิ่นนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดกินไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะ ข้ามไปเลยนะครับ คือถ้าใครเคยกินอูนิที่แบบมัน หวาน ละลายขนาดนั้นมาแล้วก็ให้ข้ามไปด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแต่ถ้าใคร ลองครั้งแรกลองครั้งแรกก็อาจจะ ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ แต่ก็กินได้นะไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่มากโอเค กุ้งแมงใหญ่มาตัวเดียว โอเคก็จะหวานกว่าตัวที่เป็น2ตัวแรกนะครับก็จะหวานกว่าเข้มข้นกว่าชูโทโร่ครับพิเศษ โอเคโอเคเนื้อละลายในปาก ดีดี อ๋อก่อนหน้านี้น่าจะเป็นฮอนมากุโร่นะอันนี้เป็นนี่ตัวครับพิเศษเนี่ยโอ้ลายสวยกว่าฮอนมากุโร่เนื้อแดงก็ละลายนะอันนี้น่าจะแบบดีกว่า ดีดีดี อร่อยเลยครับ ละลายมัน นะ ดีมาก80 บาท อันนี้เป็นตัวเทมปุระรวม120 บาทนะครับก็มีฟักทองกุ้ง3ตัวแล้วก็ไมโอบะหอยเชลล์ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับนะ ชิมดู ก็ไม่ใหญ่มากพอกิน หอยเชลล์ อร่อยอยู่นะครับ เรื่อยๆพานาคอตต้า homemade ปิดท้ายด้วยของหวานนะครับพานาคอตต้า เด้งดึงน่ากินมาก ดูแลช้อนเขาน่าจะไว้กินหวานนะโอเค อ๋อ อร่อยนะ 40 บาทเอง นะเนื้อ เนียนนุ่มมากนะซอสก็ออกเปรี้ยวๆนิดนึงอร่อย ของหวานก็มีหลายแบบนะมีเค้กมีอะไรมีไอติมด้วยนะมีเค้กมีไอติมด้วยนะครับ มีเคฟด้วยนะหลายแบบมาก เขาลองมาสั่งดูได้ผมเลือกอันนี้ดีกว่า ว่า เขาบอก homemade นะถ้าไม่ homemade มันก็จะไม่ได้เนื้อแบบนี้ อร่อยอร่อย ดีดีล้างปากได้ดีมาก ก็กำลังฝาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวที่แบบให้เราวางนะแต่ว่า ไม่ทันเดี๋ยววางมันจะมีแบบตัวไหลเนี่ยนะครับตรงสายพานเนี่ยให้เราเก็บฝาที่เราเอามาได้นะครับเอาวางไว้ก่อน <laughs> อันนี้รออยู่รอเก็บอยู่ไม่มาสักทีนะ นี่มาแล้วตัวเก็บฝา นี่แล้วก็ใส่คืนเข้าไปได้นี่โอเค นี่เขาก็แบ่งราคาตามจานนะครับก็เป็นจานแดง40 บาทถูกสุด จานทอง 80จานเงิน60แล้วจานดำ120เอ้ยกินไปจานเดียวเนี่ย โอเค อ๋อโอเคนี่พนักงานเขาก็จะมาสแกน จานนะเหมือนที่เราเห็นในคลิปแหละแล้วเขาก็จะยิง ราคาเนี่ยเข้าไปครับผมมื้อนี้880 บาทนะครับผมนะก็จะยิงแล้วก็เราก็เอาเนี่ยไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ นะช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นให้ด้วยนี่ บัตรสะสมแต้มนะทานก็จะนับเป็นครั้งนะถ้าทาน200ขึ้นไปอ่ะก็จะได้1ดวงนะครับผมโอเคก็มาได้นะครับที่ Sushiro สาขาเมกะ นะครับผมโอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ Sushiro นะครับถือว่าโอเคนะตัวหลายๆอย่างพวก ปลาดิบอะไรเนี่ยเขาก็ ดีนะราคาย่อมเยานะถ้าพวกแบบชูโทโร่โทโร่ถ้าตามร้านอาหารญี่ปุ่นดังๆก็คำละ200 300ขึ้นนะ400ก็มีนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็เทียบกับที่ผมเคยกินที่ญี่ปุ่นนะพวกชูโทโร่พวกโอโทโร่อะไรพวกเนี้ยนะชูโทโร่ครับพิเศษนี่80 บาทไม่ถึง100ก็ถือว่าดีดีนะครับ ลองมาได้นะแต่อย่างอื่นอ่ะพวกเทมปุระพวกของทอดขนมหวานอะไรเนี่ยผมว่าดีนะครับราคา ดีนะอร่อยเลยนะครับพวกมากุโร่โอโทโร่ที่เขาโฆษณานะ ก็ดีเลยนะราคาก็ จับต้องได้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับ นี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย